สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้ใหญ่บ้านพาเที่ยวเกาะแทสเมเนียนะคะ ค่ะวันนี้พิมพามาเที่ยวแบดเจอร์เฮดนะคะ ห่างจาก Launceston ประมาณชั่วโมงนะคะ ตรงนี้จะเป็น National Park นะคะด้านหลังพิมก็จะเห็นนะคะจะเป็นชายทะเลที่สวยมากนะคะ ครั้งแรกที่พิมมาเที่ยวที่นี่นะคะ ที่นี่ต้องใช้บัตรผ่านนะคะ แล้วก็ต้องเสียค่าธรรมเนียม แต่เผอิญพิมพ์มีบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่าธรรมเนียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะพามาชมมาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติของเกาะแทสมาเนียนะคะ ป่าเขาลำเนาไพรค่ะ ตามไปดูกันนะคะว่าตรงนี้ค่ะที่เที่ยวตรงนี้เราจะเดินขึ้นไปบนยอดเขากันได้ไหม นะคะ หรือตรงนี้มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
บอนดี้บีชมาแบดเจอร์เฮดใช้เวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ ใช้เส้นทางเบคอนฟิลด์นะคะ สี่เจ็ดศูนย์ แล้วเลี้ยวซ้ายเข้ากรีนบีช แล้วจะถึงเอ่อแบดเจอร์เฮดเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะคะ แบดเจอร์เฮดตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองลองเซสตันนะคะ ค่าธรรมเนียมในการตั้งแคมป์นะคะ ผู้ใหญ่สองคน สิบสาม เหรียญ ต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ห้า เหรียญนะคะ มากับครอบครัวผู้ใหญ่สองคนเด็กสามคน สิบหก เหรียญนะคะ
อันนี้เราก็จะเดินไป ตรง picnic area นะคะ นี่เช็คอินนะคะ Badger Head นะคะ Badger Head นะคะ ครั้งแรกที่พิมพ์มานะคะที่นี่ค่ะ สวยค่ะ แต่พิมพ์ไม่แน่ใจว่าพิมจะเดินไกลได้ขนาดไหนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเดินพิมพ์ต้องเดินคนเดียว เพราะว่าแฟนพิมพ์คงเดินไม่ได้นะคะ นี่ค่ะเลยให้มาสัมผัสบรรยากาศดูกันค่ะ ลมทะเลเย็นสดชื่นมากเลย ผิดกับเมื่อกี้นะคะ ที่พิมพ์ไปตกปลามาคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เพราะตอนนั้นคนเยอะมาก พิมพ์ก็ต้องหนีห่างคนก่อนเนาะ Badger Head นะคะที่นี่นะคะ ใช้เวลาขับรถประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ หรือเกือบชั่วโมงค่ะ มาจากลองเซตันนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศภูเขา สี่ชั่วโมง Springlawn four hour one way นะคะ พิมพ์คงไม่เดินค่ะ <laughs> ขึ้นเขาลงเขานะคะ สี่ชั่วโมงนี้ก็คงไม่ไหวนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพิมพ์จะพาไปเดิน อีกทางนี้นะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ ตรงนี้ไม่อนุญาตให้พาหมามานะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะเดินเข้าไปตรงนี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะลองเดินไปคนเดียวก่อนเนาะ ตามไปดูนะ กันจ้า ว้าว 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 ต้องร้องว้าวเลยนะคะ เห็นไหมคะ ลมเย็นค่ะ ก็จะเป็นทางเดินลงอีกนะคะ แต่พิมพ์คงไม่ได้เดินนะคะ เพราะเดินไปคนเดียวเนาะ เพราะว่าไม่รู้ว่ายังไง ก็คงไม่ได้เดินไปนะคะ ด้านหน้าตรงนี้พิมพ์ก็คงเดินแค่ตรงนี้ นะ แต่พิมพ์คงไม่ได้ไปนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะกลับไปต่อนะคะ สมัย แล้วก็ดู Bunker Head นะคะ Bunker Head นะ นี่ค่ะ
นะคะ เราสามารถมาตกปลาและเล่น windsurf ได้นะคะ ปลาที่นี่จะมีหลายอย่างชมนกได้นะคะ แต่ต้องระวังนะคะคลื่นแรงค่ะ
ผีเสื้อลงน้ำแล้วนะคะ ลงแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้ว อากาศเย็นสบายค่ะวันนี้ เนี่ย ว้าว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  เห็นไหมคะ Bunker Beach Bunker Head นะคะ สวยมากๆ ว้าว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  เลิศค่ะ เลิศค่ะ เลิศ เลิศนะคะ เห็นไหมคะ ที่ทำไม โอเค ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามาชมในช่องผู้ใหญ่บ้านพาเที่ยวเกาะแทสมาเนียนะคะ ค่ะ วันนี้พิมพ์พามาจบคลิปที่ Bunker Beach Bunker Head นะคะ Bunker Head อ่า National Park นะคะ ได้ยินเสียงคลื่นลมไหมคะ อากาศเย็นตรงนี้เย็นมากๆค่ะ แต่ก็โอเคค่ะสำหรับหน้าร้อนนะคะ ก็จะพาไปเล่นน้ำว่ายน้ำกันได้นะคะ แต่พิมพ์ก็คงไม่ได้ไปว่ายนะคะ แล้วก็เดินขึ้นเขาอีกประมาณสี่ชั่วโมง พิมพ์ก็คงไม่ได้ขึ้นนะคะ เพราะว่าพิมพ์จะพามาเที่ยวเท่าที่พิมพ์พามาได้นะคะ ถ้าเกิดยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาชมในช่องน้อยๆนี้นะคะ ถ้าเกิดยังไงถ้าเกิดชอบกดไลค์ถ้าเกิดใช่กดแชร์ถ้าเกิดรักกันเป็นนานๆก็ต้องกดติดตามนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาด้วยกันนะคะ มาเที่ยวชมด้วยกันนะคะ ต่อไปไปชมกันค่ะว่าต่อไปพิมจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะคะ ตามไปดูกันเลยจ้า